สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มาพบกับแฮททริกติดขอบอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาพรีวิวแดงเดือดการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ สาม เป็นปีศาจแดงเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนหงส์แดงลิเวอร์พูลที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด ต้องบอกเลยว่าสภาพความพร้อมของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านนั้น ปัจจุบันรั้งอยู่อันดับ สิบเก้า ของตารางพรีเมียร์ลีก หลังจากแข่งไปแล้ว สอง นัดโชว์ฟอร์มได้อย่างย่ำแย่พ่ายไป สอง นัดไม่มีแต้มในฤดูกาลนี้ โดยเกมแรกเปิดบ้านต้อนรับไบรตันแพ้ไป สอง ประตูต่อหนึ่งดับคาบ้าน และล่าสุดบุกไปแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์แบบเละเทะเหลือเชื่อกันเลยทีเดียว โดยเกมนี้เอริกเทนฮากยังต้องลุ้นเช็คความฟิตของอองโตนี่มาเซียลและเช็คความฟิตของวิกตอร์ลินเดเลิฟอีกรายหนึ่งที่ยังไม่สมบูรณ์ ซึ่งคาดว่าเกมนี้อาจจะต้องรอต่อไป ส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลรั้งอันดับ สิบห้า ของตารางพรีเมียร์ลีกหลังจากแข่งไปแล้ว สอง นัดทีมโชว์ฟอร์มไปด้วย ถือว่าจืดชืดด้วยการเสมอทั้ง สอง นัดเกมแรกบุกไปเสมอน้องใหม่ฟูแล่มด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อสอง และเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอคริสตัลพาเลซไปด้วย หนึ่งต่อหนึ่ง ความพร้อมในเกมนี้เจเกนคล็อปต้องเจอปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บมากมายโดยจะไม่สามารถใช้งานเคเลเฮอร์ในทวารมือสองที่เจ็บยาวมาตั้งแต่จบฤดูกาลที่แล้ว แล้วก็เดียโกโชตาที่เจ็บต้นขา อเล็กออกเลตเชมเบอร์เลน เคอร์ติสโจน อิบราฮิมาโกนาเต้ เตียโกอาคันทารา ส่วนทางฝั่งโรเบโตโฟมิโนและคาวินแรมซี่ยังต้องรอเช็คความฟิต และทางด้านดาวินนูเยสกองหน้าคนใหม่ย้ายมาติดโทษแบนในเกมที่แล้วโดนใบแดงโดยตรงแบนไป สาม เกมเลยทีเดียว คาดการ สิบเอ็ด ตัวจริงของทั้งสองทีมมาด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านประตูดาบิดเดเคอากองหลังจากซ้ายไปขวาเป็นมาลาเซียมาติเนส วาราและดาโลกองกลาง สาม คนโดยเฟสจะยืนต่ำ ประกบไปด้วยอีริเซนและเฟอร์นันเดสทำเกมรุกและหน้า สาม คนแรดฟอร์ด โรนัลโด และซานโช ทั้งฝั่งของลิเวอร์พูลจะนำมาโดยอาริซอนในระบบ สี่ สาม สาม เช่นเดียวกัน จากขวาไปซ้าย อเล็กซานเดอร์ อาร์โน โจโกเมส ฟานได แล้วก็โรเบอร์สัน กองกลาง สาม คน นำทัพมาด้วยฟาบินโย ฮาวิเอเลีย และจอร์แดน แฮนเดอร์สัน แทนเจมิเนอร์นัดที่แล้ว หน้า สาม คนเป็นซาร่า โรเบโต เฟอร์มิโน ที่ต้องรอเช็คฟิต แล้วก็หลุยส์ ดิอาซเกรดที่น่าสนใจก่อนเกมคู่นี้พบกันมาแล้ว สองร้อยสามสิบแปด นัดในทุกรายการเป็นลิเวอร์พูลชนะไปถึง แปดสิบ นัด แต่แมนยูกลับชนะมากกว่าเป็น เก้าสิบ นัด และลงเอยกันด้วยผลสกอร์เสมอ หกสิบแปด เกม สถิติพบกันในพรีเมียร์ลีก หกสิบ นัด เป็นแมนยูชนะไปได้ ยี่สิบแปด นัด ลิเวอร์พูลชนะ สิบแปด นัด และเสมอกันไป สิบสี่ นัดในฤดูกาลที่แล้วนะ เป็นฝั่งที่ลิเวอร์พูลชนะเอาไปกับสกอร์โดยรวม เก้า ประตูต่อศูนย์ สี่ศูนย์ หนึ่ง นัด และ ห้าศูนย์ หนึ่ง นัด แมนยูสู้ไม่ได้เลยในฤดูกาลที่แล้วนะสถิติอีกสถิติหนึ่งที่น่าสนใจคือหากลิเวอร์พูลจบลงด้วยผลเสมอในเกมนี้จะเป็นการออกสตาร์ทจะเป็นการออกสตาร์ทเสมอ สาม นัดแรกในฤดูกาลเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร และทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากอีริกเทนฮากพาทีมจะทำให้กลายเป็นกุนซือคนแรกที่พาทีมแพ้ในลีก สาม นัดติดหลังจากจอห์นเชฟแมนเคยทำไว้ในปี หนึ่งเก้าสองหนึ่ง ทางฝั่งดาวยิงโมฮัมเหม็ดซาร่าทำไป แปด ประตูใน สี่ นัดหลังสุดที่ดวลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถือว่าเป็นนักเตะที่ถูกโฉลกในเกมแดงเดือดเลย การพบกันของทั้งคู่ในลีก สิบสอง เกมหลังสุดมีถึง หก เกมที่ลงเอยไปด้วยผลเสมอ และลิเวอร์พูลแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงนัดเดียวเท่านั้น นี่ก็คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก่อนเกมที่น่าสนใจ คุณผู้ชมคิดว่าในเกมนี้จะจบลงด้วยผลเท่าไหร่ ฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายที่ชนะ ฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายที่ปราชัยไป หรือว่าจะจบลงเอยกันด้วยผลเสมอ รับชมกันได้เวลาตีสองของค่ำคืนวันนี้นะครับ ขอบคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องแฮททริกติดขอบด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ